เช้ามาถ่ายหมดเลยจริงๆ
การดื่ม แม่มดไฟเบอร์ให้ได้มากกว่าที่คิดจริงๆค่ะ
ที่ผ่านมา รู้สึกเลยว่าไม่หมดท้อง ไม่มีอาการปวดมวนท้อง
ชนแก้ว
ซองนี้เป็นพรีไบโอติกเขาจะช่วยปรับสมดุลลำไส้
กล่องนี้
เป็นอาหารให้จุลินทรีย์ในลำไส้
ให้มากกว่าที่คิด ใครยังไม่ได้ลองต้องตัดสินใจค่ะ
ช่วยให้ลำไส้บีบตัวได้ดีขึ้นใยอาหารก็เป็น
เป็นสูตรเจ เป็นน้ำผักผลไม้เด็กผู้ใหญ่
ส่วนประกอบของอุจจาระทำให้ขับถ่ายดีขึ้น
สามารถทานได้ ดูแลตั้งแต่
ละลายน้ำง่าย
ระบบปากสู่ ลำไส้ใครที่ได้ดื่มแล้วประทับใจต้องลองค่ะ
ไม่จับตัวเป็นก้อน
นี่คือสารสกัด
เพราะเขาเป็นไฟเบอร์ที่มีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติก
ที่อยู่ใน แม่มดไฟเบอร์ค่ะช่วยให้ ทุกคน
ช่วยให้จุลินทรีย์ที่ดีเติบโต
ได้ใช้ชีวิตได้มีไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นไม่อึดอัดท้องค่ะ
สร้างสมดุล ของระบบการขับถ่ายได้ในระยะ หลังทานไฟเบอร์ อย่าลืมดื่มน้ำตาม 1-2 แก้ว ใครที่เคยทานไฟเบอร์มาแล้วมีอาการบิดมวนท้องต้องลอง ติดตามเรื่องราวดีๆ สาระความรู้เรื่องของสุขภาพความงาม การทำธุรกิจออนไลน์กับช่อง
ก่อนนอนหรือตอนเช้าหรือระหว่างวันสามารถดื่มได้ค่ะ
VIP CEO ครูกระแต ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จะฉีกชงดื่ม น้ำธรรมดาหรือน้ำเย็น
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ทั้งหมดเลยค่ะ